เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะมาคุยปัญหาร้องทุกข์จากชาวบ้าน
อืม ครับ
ที่ส่งมาถึงพวกเรา ก็ตอนนี้นะคะชาวบ้านเนี่ยจากที่รัฐเนี่ยมีการศึกษาความเหมาะสม
อืม
รวมไปถึงการออกแบบรายละเอียดเพื่อแก้ปัญหาการจราจร
ครับ
บริเวณจุดตัดถนนลาดพร้าวนวมินทร์เสรีไทยรามคำแหงถนนศรีนครินทร์นะคะในพื้นที่เขตบางกะปิค่ะ
ครับ
ก็จะมีโครงการเกิดขึ้น 3 โครงการก็คือ ปรับปรุงซอยลาดพร้าว 130 เชื่อมต่อกับถนนหัวหมาก พื้นที่นะคะที่จะได้รับผลกระทบก็มีทั้งซอยลาดพร้าว 130 รามคำแหง 81 รามคำแหง 30/1 แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ค่ะ
ครับก็เป็นว่าใครก็ตามที่อยู่รอบๆลำสาหัสไอ้ลำสาลีนี่นะครับก็จะต้องบอกว่าบ้านของท่านกำลังจะต้องถูกตัด ออกไปนะครับอาจจะถูกเวนคืนเพื่อที่จะทำถนน
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อจะทำถนนเพราะฉะนั้นถ้ามีถนนก็ไม่มีบ้านท่านหรอกครับครับไปดูสิครับว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาว่ายังไงบ้างนะครับ
ค่ะ คุณพลเอกนะคะสะอาดวงค่ะผู้ร้องเรียนกับมาพนะเอกขออภัยค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณพนะเอกค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับ
ค่ะคุณพนะเอกคะช่วยเล่าหน่อยว่าโครงการนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรฮะ
มันคืออะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ที่มาบอกจะทำถนนอะไรฮะ
คือจริงๆแล้วชื่อโครงการเขาจะโครงการปรับปรุงซอยลาดพร้าว130
ค่ะ
ครับ
ซอย8ซอยรามคำแหง81แล้วก็ซอยรามคำแหง 30/1เขาใช้ชื่อว่าโครงการปรับปรุงครับ
ค่ะ
เอ๊ะก็ไม่น่าจะมีก็น่าจะทำให้ซอยดีขึ้นเนาะ
ก็ปรับปรุงนี่แต่จริงๆแล้วที่เรา
ก็จริงๆแล้ว
ใช่ไหมฮะ
รู้มาค่ะ
คำว่าปรับปรุงเนี่ย wording มันดูดี
น่าจะดีใจ น่าจะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปรับปรุงเป็นการเวนคืน
ดีใจเนาะ อ้าวเหรอฮะยัง
อืม
ครับผม
ไงครับ มันทำไมต้องไปทำปรับปรุงซอยนี้ฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงแยกลำสาลีกับแยกบางกะปิเนี่ยมันเป็นเหมื
ลำสาลีกับบางกะปิ
อนกับ เป็น
ค่ะ
ชุมทาง
อืมครับ
คือถ้าเราจะไปมีนบุรีจะไปศรีนครินทร์จะไปสุขา1จะไปสุขา3ต้องผ่านแยกนี้หมดเลย
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยทำให้การจราจรมาติดขัดประกอบกับวินัยการจราจรไม่มีด้วยพวกเรา
ครับ ครับ อืมครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างหนึ่งตรงนั้นมันมีห้างมันมีตลาด
ค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วก็
อืม
มีตลาดแฮปปี้แลนด์
ไฟแดงมันติดติดกัน2ไฟแดงเลยแค่ข้ามคลองก็เจออีก 1ไฟแดงแล้วเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
มันทำให้รถที่มีปริมาณมากในย่านเนี้ย
อืม
มันก็เลยติดขัดไปเรื่อยปกติ
ครับเอาเป็นว่าใครก็ตามที่อยู่มีนบุรีใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ที่อยู่จะไปรามคำแหงจะไปเดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหมฮะจะไปคลองจันทน์
คำแหงสุขา 1สุขา 3 ของจันทร์
จะไปศรีนครินทร์
ค่ะ
จะมาปากน้ำเนี่ยก็ต้องผ่านแยกตรงนี้
ศรีนครินทร์ ครับ
ใช่ไหมฮะชื่อลำสาหัสเอ้ยลำสาลีใช่ไหม
ทั้งหมด ลำสาหัสถูกต้องพี่
อ๋อลำสาหัสเหรอ
จะมีหลายๆคนบ่นว่ากับแยกนี้
<laughs> ผมได้ยินแต่ชาวบ้านพูดผมก็ไม่รู้ชื่อทางการเขาชื่ออะไรแต่ตรงนั้นเขาก็มี
รามสาหัสถ้าคุณ
ครับผม
สะพานข้ามแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ครับ
มีสะพานข้ามถ้ามาจากรามคำแหงถ้าขึ้นตรงมาเลยเนี่ย
เออ ก็ข้ามไปเลยไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ข้ามจาก
จริงๆแล้วพี่
ก็ไม่น่าจะ
สนามบินหัวหมาก
ตรงสะพานข้ามเนี่ยมันก็ช่วยได้เป็นบางส่วน
ติดนะ
ค่ะ
ครับ
แต่เชื่อไหมว่าสะพานข้ามหน้ารามเนี่ยก็เกิดปัญหา
ครับ
เพราะว่าคุณวิ่งมาจาก ทางพระราม9เข้ามาเลยแล้วเอามาทิ้งลงเอารถมาทิ้งลงปลายสะพาน
ค่ะ
ครับ
ก่อนถึงดำสาลีก็ไหมครับ
อืม
ครับ
ทิ้งลงสักประมาณสัก100 กว่าเมตรแล้วก็ขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งแต่ถาม
ค่ะ
อืม
จนช่วงทิ้งลงเนี่ยมันก็จะมีรถเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาจะเข้าหมดเลยมันก็
ครับ
อืม
ติดอีกตรงนี้มันก็ติดอีกครับ
ครับ
แล้วมันก็ติดอีกมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นการแก้ปัญหาแต่ว่าการติดของตรงนี้มันก็สาหัสเหมือนกัน
ทีนี้ อืม ครับเอา
ค่ะ
ก็สาหัสตรงนี้ครับ
ว่า ฮะ การปรับปรุงซอยนี้จะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วการปรับปรุงซอยถามว่าวันนี้ในซอยลาดพร้าว130เนี่ยมันไม่ใช่บ้านทั้งหมดมันไม่ใช่บ้านเลยมันเป็นบริษัท
ค่ะ อืม
นะ
อืม
เหรอฮะ
มันเป็นบริษัทแล้วก็เป็นโรงแรมเป็นอพาร์ตเมนต์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนที่มีบ้านในเนี้ยเขาก็ไม่อยู่แล้วแหละเขารวยๆเขาก็อาจจะขายบ้านทิ้งให้พวกอพาร์ตเมนต์มาสร้าง
ครับ
ทีนี้ว่าเมื่อตัดปรับปรุงซอยไปแล้วเรียกว่าเวนคืนแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในที่นี้ที่ทำกิจการเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลย
ครับ130นี่มีบริษัทอะไรบ้างฮะ
โอ้โหเยอะพี่เยอะเยอะ
เอาที่พอจะ
ก็อย่างน้อยๆที่ใหญ่ๆก็คือเมโทรพอยต์บาลอนตึกใหญ่ๆพวกนี้ครับที่เขาลงทุนไปร้อยล้านเนี่ย
ทำให้คนรู้จักหน่อย
โอ
ครับ
้
ครับ
ครับผมทั้งนั้นเองแล้วก็ปากซอยก็เป็นตึกแถวปากซอยก็มูลค่าตึกนึงก็
ครับ ฮะ
4-5 ล้านขึ้น
โอ้โฮ
ครับ
เป็น 20-30 ตึกยาวๆกันเลย
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถามว่าเมื่อปรับปรุงเมื่อตัดถนนแล้วเนี่ยมันช่วยได้ไหมดีกว่าผมว่ามันก็ช่วยไม่ได้มันก็เอารถวิ่งอัดเข้ามาในลาดพร้าวอยู่ดีถูกต้องไหมครับ
อืม
ค่ะ
ครับอ๋อ
มันวิ่งอัดอยู่ดีแล้วอย่างหนึ่งการปรับปรุงเนี่ยในด้านวิศวกรรมเนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นไปได้ยากมากถ้าคุณจะยกระดับ สะพานขนาดไหนที่มันจะให้ข้ามคลองค่อมสะพานไปได้อะแล้วค่อมสะพานหน้าร้านอีกนะ
ครับ
อืม
อืม
คือ
อย่างเงี้ยครับมันก็สูงเท่ากับตึก 4-5 ชั้นเลยอ่ะบางที
อ๋อครับ
เพราะตรงนั้นเนี่ย
แต่
มันจะมีสะพานถ้ามาจากพระรามเก้าตรงมาคลองตันตรงมาจะเจอสะพานหนึ่งตรงหน้าเดอะมอลล์รามคำแหง
กำลังนึก กำลังนึกตามเขาอยู่ อ๋อใช่
แล้วมันก็จะขึ้นสะพานยาว
ใช่
อืม
ผ่าน หัวหมากผ่านลายผ่านหน้ารามไปลงแถวนั้นแล้วตรงลำสาลีเนี่ย
ครับ ครับ
ก่อนที่จะถ้าอยู่ตรงแยกนั้นเลี้ยวถ้ามาจากหน้ารามนะคุณผู้ชมให้นึกภาพตามเลี้ยวขวา
อืม ครับ
ครับ
จะมาศรีนครินทร์
ถูก
อืม
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปเดอะมอลล์บางกะปิไ
ต้อง ถูกต้อง
ครับ
ปทางนั้นนวมินทร์ทางนั้นต่อตรงไป
ถ้าตรงไปสุขา 3
ครับ
ไปสุขา3ต่อแล้วตรงนั้นก็จะมีสะพานอยู่แล้วล่ะแล้วถ้าเลี้ยวซ้าย
อืม
ใช่
ไปมันก็จะเจอสะพานข้ามคลอง
อืม
พอไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิก็เจอสะพานอีก
ครับ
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 ก็มีสะพานบนหัวตรงนั้นอีกแถวนั้นอีก
อยู่แถวนั้นเหรอครับ อยู่แถวนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แถวนี้สะพานอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยแหละ
ครับทีนี้เขาจะขยายถนนใช่ไหมไม่ใช่ปรับปรุงก็แปลว่าจะขยายถนนตอนนี้มันกี่เลนล่ะครับจะขยายไปอีกเท่าไหร่
ครับ เขาจะขยายครับ เขาจะทำเป็น4 เลน
อืม
จากสองเลน
4 เลนแต่ว่า4เลนเนี่ยถ้าเกิดเป็น4เลนแล้วอยู่ในซอยเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนจากซอย101ที่เคยเวนคืนไปแล้วผลปรากฏว่า
ครับ ครับ รถ
รถมันก็ไม่ได้โฟลว์นะครับ2เลนที่เขาขยายออกมาเนี่ยข้างๆเนี่ย
อืม นะ
ชาวบ้านจอดรถกันเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
อืม
ก็คือขยายถนนมาให้ชาวบ้านจอดรถอะพูดง่ายๆครับผมก็
ครับ อืม
กะ
เราก็เห็นอยู่แล้วว่า
ครับ
ค่ะ
ถนนในซอยที่ไม่ถนนใหญ่เนี่ยชาวบ้านก็จะจอดรถไม่ใช่สุขุมวิทเพชรบุรีพระราม 9 เนี่ยเขาจะไม่จอดเพราะเป็นถนนใหญ่
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าถนนในซอยคุณขยายเมื่อไหร่เขาจอดรถกันหมด
ครับทีนี้
ค่ะ
ครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยการแก้ปัญหาเท่าไหร่ตรงนี้
ก็เขาก็บอกว่า ทีนี้ ทีนี้วิธีที่จะขยายถนนใช่ไหมเอาใช้คำว่าขยายซอยแล้วกันใช่ไหมก็จะไปขยายซอยเพื่อที่จะทะลุไปถึงถนนหัวหมากเลย
ขยายครับ ครับ ครับผม
อย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
ครับผม
อืม
ครับ
และทีนี้จริงๆแล้วบางถนนในลาดพร้าวเนี่ยขาเข้าขาอ่อนมันติดอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันติดตามปกติของมันเลยอะฮะปกติแล้วถนนหัวหมากเนี่ยมันก็ติดอีกครับฝั่งนู้น
อืม ครับอืม
ค่ะ
มันก็ติดเท่ากับว่าหัวท้ายติดหมด
ครับ
ถ้าถามว่ารถวิ่งเข้ามาในกลางซอยยังไงถ้าเกิดหัวท้ายติดมันก็ต้องติดเหมือนกัน
ค่ะ
ครับอืม
มันก็ต้องติดในซอยอีกเหมือนกันตรงนี้ครับมันก็ต้องติดในซอยอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถามว่าจริงๆมันมีทางแก้ให้อื่นมากกว่านี้
อืม
ผมบอกว่าใต้สะพานข้ามใต้สะพานเนี่ยแถวเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ยมันมีสะพานอยู่ที่จะก่อนถึงบิ๊กซีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราบายพาสรถออกทางด้านขวาเนี่ย โดยที่มันตำรวจเขาไม่ให้เขาปิดเกาะกลางถนนเลยถ้าเกิดเราให้บายพาสออกไปรถมันก็จะไปเข้าเลียบด่วนไปเข้าพระรามเก้าไปเข้าแถวแถวถนน
อืม
ประดิษฐ์มนูธรรมทั้งหมดได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับมันก็ไม่ต้องเวนคืนไม่ได้เสียตรงนั้นก็ไม่ต้องเวนคืนแล้วเอารถไม่ต้องมาอัดที่บางกะปิด้วยซ้
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอืม
คุณพนเอกคะ
ำหลายๆแยกมันทำได้ครับแต่นี้ว่าผมไม่ทราบว่าตรงนี้เขาศึกษามายังไงนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ความเดือดร้อนประชาชนเยอะมาก
คุณพนเอกคะผู้ประชาชนที่อยู่ในละแวกดังกล่าวและคัดค้านมีการรวมตัวยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ตอนนี้วันก่อนนี้ก็ได้ประชุมกับเรื่องของกทมนะเข้ามารับฟังความคิดเห็น
ค่ะ
เราก็ได้
ครับ
ให้ข้อโต้แย้งเข้าไปแล้วก็ทางด้านวิศวกรรมเข้าไปด้วยไม่ใช่ว่าแย้งว่าไม่เอาอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบอกถึงความจำเป็นความสำคัญของการทำ
อืม
ครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมเอกสารอีกนิดนึงเพื่อให้ทางกทมพิจารณาด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทที่มาสำรวจเนี่ยให้ข้อมูลกับประชาชนน้อยเกิน มากครับน้อยเกินแล้วก็ไม่ค่อยได้สอบถามก็คือบางคนก็โดนแค่โทรศัพท์มาสอบถามไม่ได้สอบถามทุกบ้าน
ครับ
ว่าถึงความจำเป็นสอบถามบ้านเดียวก็ไปตกลงว่าเขาไม่ค้านอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆมันไม่ใช่คนนี้
ค่ะ
อืม
เป็นพันคนเลย
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าสอบถามกับชาวบ้านไม่เท่าไหร่เองอย่างผมเองก็ไม่เคยได้รับการสอบถาม
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้ครับ
ค่ะแล้ว
ครับ
นี่ส่วนหนึ่ง
การคัดค้านของเราที่เราออกมาเสนอกับกทมค่ะเขาเริ่มมี feedback กลับมาหาเราบ้างแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้กทมเขารับฟังกทมเขารับฟังครับ
อืม
รับฟังเพราะจริงๆแล้วการเวนคืนหนึ่งตามกฎแล้วต้องไม่ขัดต่อความเดือดร้อนของประชาชนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือหลักใหญ่เลยนะแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วทั้งสองสิ่งนี้มันเกิดหมดถ้าคุณทำ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ครับผมและอย่างหนึ่ง
อืม
ในถนนซอยเนี่ยมันไม่สามารถจะรองรับรถที่วิ่งหนักๆได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
รถบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นถนนซอย
ครับ
อืม
มันก็ลาดปูนธรรมดามันก็
อืม
ค่ะ
มีถนนยุบตัวครับ
นะ
สะเทือนต่ออาคารบ้านเรือนด้วยตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลย
อืม
นั่นส่วนหนึ่ง
ที่คุณพนาเอกบอกกับเราไปค่ะลุงคะคุณพนาเอกบอกว่า
ครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารหนังสือ
อืมครับ
เอกสาร
เพื่อส่งให้กับกทมอยู่
เขา
อืม
ครับผมท่านี้ก็จริงๆแล้วเรารวบรวมไปชุดหนึ่งแล้วแต่ชุดนั้นมันเป็นแค่ชุดแก้ข้อโต้แย้งระหว่างการทำแบบสอบถามว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารเลย
ค่ะ อืม
ครับ
ครับผมแต่ข้อที่สองที่จะทำส่งไปเนี่ยเป็นทางด้านวิศวกรรม
อืม อืมครับ
กับทางด้านผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยส่งเข้าไปอีกชุดหนึ่ง
ครับ อ๋อทำเสร็จยังครับ
ครับตรงนี้ ก็ตอนนี้รวบรวมน่าจะเสร็จภายในวันสองวันเนี่ยครับ
ครับแล้ววัน
อืม
และอย่างหนึ่งฮะตรงนี้นะทางหน้ารามกับทางด้
ไหนจะมีประชุม ฮะ
ค่ะ
านของลาดพร้าวเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะมีรถไฟฟ้าอยู่แล้ว
ฮะ
โครงการนี้เขาเขียนไว้แล้วครับมันเป็นทั้งโมโนเรลกับรถไฟใต้ดินมาโผล่อยู่แล้ว
ฮะ ครับเพราะฉะนั้น
แล้วพอโครงการนี้มันเกิดมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วการที่จะขนคนเข้าคนออกเนี่ยผมว่าทางรางจะดีที่สุด
ฮะครับ
อืมค่ะ
ทางรางที่ดีที่สุดกลับกลายเป็นว่าถ้าคุณมาตัดถนนเท่ากับว่าไปเพิ่มภาระให้คนเนี่ยมีรถมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับเพื่อให้คน
นะมันต้อง ลดพื้นที่ตรงนี้ลงให้รถมันน้อยลงให้ระบบขนส่งทางรางให้มากขึ้น
ครับ ครับเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวเราเจอกันที่พื้นที่เลยนะ
นะตรงนี้เอง
เราจะส่งทีมงานของเราลงไปเลยเพื่อจะ
ได้พี่ได้ขอบคุณมากเลย จริงๆแล้ว
ค่ะ
ดูว่าเส้นทางเป็นยังไงกระทบยังไง
พอลงมาในพื้นที่พี่จะเห็นภาพความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
ค่ะ
วันไหนนัดกันนะครับเราจะลง
ครับผม
แล้วก็มีความคืบหน้าอะไรแจ้งเรามาได้ตลอดนะคะจะได้พูดคุยเรื่อง
พื้นที่ให้เลย ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยว
นี้กันตลอดค่ะ
ครับ
ผมจะประสานงานทางนี้ไว้ให้ฮะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพบกันที่บางกะปิ
ขอบคุณมาก
ได้ครับพี่ครับ
นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
พนเอกนะคะก็เป็นผู้ร้องเรียนมาจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกแยกลำสาหัส
อืม ครับ <laughs> ที่
เพราะว่าสาหัสเพราะว่าบางทีเคยมีเวลาอ่าน Twitter ตอนเช้าอะค่ะ
ครับ
อัปเดตข่าวสารการจราจร
ได้ยินทุกเช้านะครับ
ก็จะบ่นทุกเช้าแล้วก็บอกว่าแยกลำสาหัสสาหัสกันอยู่แถวนั้น
สาหัสอีกแล้วครับอืม
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะช่วงหน้าเรายังคงติดตามกันต่อค่ะกับชุมชน
ยังก็ไปในชุมชนอีกนะฮะวันนี้วันชุมชน
นี้ นะคะเป็นชุมชนของชาวบ้านวัดกัลยาณมิตรค่ะหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงไปดูในพื้นที่พูดคุยกับประชาชนสำหรับพื้นที่ที่ทางวัดจะขอคืนนะคะความคืบหน้าตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วบ้างนั้นหลังจากที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ อืม ครับ